จังหวัดนครสวรรค์ คำขวัญจังหวัดนี้ เมืองสี่แควแห่งมังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ ประวัติจังหวัดนี้ นครสวรรค์หรือปากน้ำโพ เป็นเมืองชุมทางแม่น้ำที่สำคัญ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นที่รวมของลำน้ำปิง วันยมน่าน เปรียบประดุจประตูภาคเหนือ เป็นเมืองน่าเที่ยวมีบึงบอระเพ็ด มีปลาเสือรสอร่อยน่ารับประทาน ทรัพยากรธรรมชาติเป็นพื้นที่เป็นเขา เช่น มีบึง แม่น้ำ เขา ป่า จังหวัดนครสวรรค์มีพื้นที่ 9,597.677 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 15 อำเภอ 1 อำเภอเมืองนครสวรรค์ 2 อำเภอลาดยาว 3 อำเภอตาคลี 4 อำเภอชุมแสง 5 อำเภอบรรพชิตชัย อำเภอท่าตะโก 7 อำเภอพยุหคีรี 8 อำเภอไพศาลี 9 อำเภอหนองบัว 10 อำเภอตากพระ 11 อำเภอโกกพระ 12 อำเภอเก้าเลี้ยว 13 อำเภอแม่วงก์ 14 อำเภอแม่ และอำเภอสุดท้าย 15 อำเภอซุงตาบก สัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดนี้ วัดจอมคีรีบรรพต ป่าแม่วง เขาหนองเขาแก้ว บึงบอระเพ็ด น้ำตกแม่กะสิ